ครับนี้ก็เราถึงปั๊มปตทสกลนครแล้วนะครับ เขาออกมาจาก ออกมาจาก จำปาดงนะครับ ก็มาแวะปั๊มเข้าห้องน้ำเนาะพักผ่อน เรากำลังจะเดินทางไป กำลังจะเดินทางไป มุกดาหารนะครับ ไปศาลมุกดาหารนะครับ วันนี้ก็มีรถ นะครับ มารับนะครับ นี่ครับหลานชายมารับนะครับหลานชายมารับนะครับ <laughs> ถ่ายหลานชายด้วยนะครับทำทำคลิปไปทำคลิปไปแค่นี้นะทำคลิปไปด้วยทำคลิปไปด้วยจอดแล้วก็ทำคลิปไปด้วยตอนนี้ก็มีพระเยอะนะครับพระก็มาเยอะนะครับ ถ้าง่วงก็นอนนะถ้าง่วงก็นอนอ่า
ยังครับไม่เป็นไร
อ่า เดี๋ยวไปถึงมุกดาหารค่อยไลฟ์สดอ่าค่อยไลฟ์สดวันนี้ก็ออกออกจากนี้ไปก็อาจจะไลฟ์สดไป ไปตามเส้นทางเนาะตามเส้นทาง ก็จากนี้ไปก็
ชั่วโมงหน่อยชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมง
อ่า ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้วนะครับอืม เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะเมื่อวาน เอฟ ซี เป็นห่วงตากลัวจะไม่มีใครมารับอ่ะโอ้ยเขาไม่โกหกตาเหรอไม่โกหกหรอกว่ะ <laughs> โกเขาไม่โกหกตาอืม
ว่าผมโกหกอะ
เอฟ ซี เป็นห่วงตาเมื่อวาน อืมตาทำไมไม่ไปกับลุงกับป้าแต่เช้าโอ้เขาก็มีธุระว่ะอ่าไม่เป็นไรว่ะ ไม่ไปก็นอนอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> อ่า นี่ก็เป็นห่วงหลานด้วยห่วงหลานชายด้วยเพราะว่า มาตั้งแต่เนาะไม่ได้นอนเลยเนาะตีหนึ่งตีสอง เดินออกมาถึง ถึงจำปาดงก็ ตีสี่ตี นี่มาถึงสกลนครก็ หกโมงแล้วหกโมงเช้าพอดีเนาะหกโมงเช้าพอดี ตอนนี้ตาก็ไม่อยู่กับอยู่กับอยู่กับคนหล่อนะครับโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคนหล่อนะครับ ครับ
พาตาไปแว่น
พาตาไปแว่นเลย แต่ไม่รู้ใครพาใครไปแว่น
จะพาตาไปแว่นครับวันนี้
อืม พาตาไปแว่นนะครับ ครับช่วงนี้อากาศช่วงเช้าก็ดีนะอากาศช่วงเช้าก็ดีด้วยเย็นด้วย ตาได้นอนตาก็ได้นอนนะครับแต่แต่หลังก็ไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่ เพราะว่า เขาก็ขับรถมาตั้งแต่ขอนแก่นเนาะ มาแต่ขอนแก่นเผื่อจะมาถึงนะครับ เผื่อจะมาถึงจำปาดงก็ โอ้ตาว่ามาถูกไหมเนาะกลางคืนตาว่ามาถูกไหมเนาะที่จริงก็มาก็มาถูกเลยเนาะอ่า มาถูกเลย แม่เขาว่า พี่กัวอ้วนขึ้นนะว่ะกินเยอะว่ะ <laughs> พี่กัวอ้วนขึ้นเลยว่ะ พระตีระฆังพอดี นั่นคือวัดนะครับตรงข้ามคือวัดนะครับ สาธุสาธุครับ ช่วงนี้ใกล้เข้าพรรษาครับช่วงนี้ใกล้เข้าพรรษานะครับ พระก็ต้อง พระก็ต้องหาที่จำพรรษานะครับพระต้องหาที่จำพรรษานะครับ เนี่ยวันนี้พระก็ ไม่รู้ว่าพระท่านจะเดินทางไปไหนนะครับ สามสองหนึ่งสามสองหนึ่งนะครับสามสองหนึ่งนะครับ
รถเช่านะครับรถเช่า
ฮะ
รถเช่า รถเช่ามา
เอารถเช่าแต่ว่า แต่ว่ายี่ห้อเดียวกันนะ
อะไรครับแม่คนละยี่ห้อครับ
คนละยี่ห้อเหรอ ครับนี่ก็กำลังจะเคลื่อนรถ ออกเดินทางต่อไปข้างหน้านะครับจะไปมุกดาหารนะครับ
ลุยต่อครับ
เดินทางต่อนะครับ หลังจากเข้ามาในปั๊มทำภารกิจเสร็จนะครับ นี่ก็จะ
ยืดเส้นยืดสาย
จะเลี้ยวซ้ายไปสกลนครนะครับ อีกไม่นานก็ถึงแล้วครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสอง
โอเค
อืม
ไป
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสองอีกสี่กิโลเมตร
พาตาไปแว่นนะครับ
อืม
อืมอะไรเนาะ
แต่อย่าลืมแม่บอกว่าไม่ให้ให้คุมกูด้วยนะอย่าให้ขับเร็วว่ะ ให้บอกกูด้วยนะอ่าไม่เป็นไรว่ะเดี๋ยวกูเขาก็รู้
ค่อยๆไปครับค่อยๆไป
ตอนนี้ก็หกโมงเช้าพอดีเนาะ หกโมงเช้าก็
ใช่
ตอนนี้ลุงเขาก็เตรียมตัว ออกจากบ้านแล้วนะครับ
อ่าลุงยังไม่ออกเลยครับเวลานี้ ยังไม่ออกกำลังจะออกเหรอ
ยัง กำลังจะออกประมาณนี้แหละกำลังจะออก
อ๋อ
ลุงยังไม่ออก
แกก็ไม่รีบเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสกลนครโอ้
อืม
ดูตาส่องเมฆให้เขาดูหน่อยให้เอฟซีดูหน่อย
เออส่องดูเออเดี๋ยวเดี๋ยวตาลงตาจบคลิปนี้ตาจะไลฟ์สดไปนะครับ
เมฆสวยมาก เยเช
เออตาจะเปิดไลฟ์สดไปนะครับ ตาตอนนี้ตาทำคลิปนะครับ ทำคลิปไป
นี่ประตูเมืองสกลนคร
คนที่จะพาเราไปถึงจุดหมายปลายทางก็คือจิโกเจแปนนะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามช่องจิโกเจแปนด้วยนะครับแล้วก็ช่องแม่มิยุกิด้วยนะครับมิยุกิ Channel ด้วยนะครับขอฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับ
ฝากตัวด้วยนะครับ
เออเอฟ ซี ทุกคน ฝากด้วยนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องเห็นหน้าคนหล่อแล้วมั้ง
<laughs>
<laughs> เนาะ อีกเท่าไหร่สามสี่หลักกิโลก็ถึงแล้วสกลนครเนาะ
วันนี้ตาต้องอยู่กับผมตลอดนะ
ใช่
ถ้าผมไม่มีตาผมอายนะ
อืม <laughs> ต้องอยู่โอ้ขาดกูไม่ได้หรอกตาก็วันนี้นะ
พี่อาย ตาอย่าทิ้งผมเด้อ
ไม่ไปกับใครหรอกอยู่กับโกตลอดแหละ ขาดแค่ไปเข้าห้องน้ำเท่านั้นแหละ
นี่ครับเป้าหมายเราเหลืออีกชั่วโมง
อืม
ชั่วโมงห้าสิบห้านาที
อากาศยามเช้าเย็นดีนะ
เมฆสวยครับ
ในพระอ่าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ
โอ้โหฝั่งนู้นสวยเลย
อืม
อีกห้าร้อยเมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองสอง
โอเค
อืมอืม นี่มองอีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาใช่แล้วถูกต้องแล้ว
ชิดขวาชิดขวา
ครับก็สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองสอง
สวัสดีครับ